สวัสดีครับ
ครับผม
ครับกำลังทำอะไรครับน้าเล็ก
อ๋อตอนนี้กำลังตัดขนมปัง
อ่า
ร้อยมาลัย
ไอ้ยะร้อยมาลัย
แผ่นหนึ่งเราตัดตัดเป็นสี่นะครับ
ครับ ตัดเป็นสี่
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ให้ดูเลยก่อนหนึ่งแผ่นนะครับ ตัดขอบขอบแข็งทิ้งเลยนะครับนี่ขอบแข็ง แล้วเราก็มาตัดขอบ ตัดได้แบ่งเป็นสองเนี่ยอันนี้แบ่งเป็นสอง สองแล้วก็มาแบ่งเป็นสี่นะครับ อันนี้แบ่งเป็นสี่ครับ
อืม
นะเรียบร้อยนะครับเป็นสี่ อ่า นะเท่ากับอันนี้สองแผ่นนะครับนี่สองแผ่น สองแผ่นเท่ากับแปดชิ้น นะครับ
อ่าแปดชิ้น
แปดชิ้นแล้วก็แบนนิดนึงเนี่ยแบนให้มันนิดนึง แล้วม้วนแบบนี้เลยครับ อ่าม้วนม้วนม้วนไปเรื่อยๆม้วนนี่นะครับ
อืม
ม้วนแล้วก็กดนิดนึงอ่ะ กดนิดนึง นะครับ ครับ นะครับกดนิดนึง ครับแล้วกดให้แน่นนะครับกดให้แน่นแล้วมันเป็นไต
อืมแข็ง
เป็นไตเวลา ปลากินเราวัด วัดวัดปลาเนี่ย อ่าตัวเบ็ดมันจะวิ่งเข้าไปอยู่ในขนมปังนี่เลย
อืมแล้วมันจะไม่ติดปลาใช่ไหม
นะขนมปัง ไม่ติดปลาครับมันทำให้ขนมปังอ่ะมันแน่น
อืม ครับ อืม
แล้วตัวเบ็ดมันก็จะฝังอยู่ในขนมปังแล้วมันจะไม่โดนเนื้อปลา
อืมปลาบ้วนทิ้งก็หลุด
มันก็หลุดนะหลุดนะ
อืม
อ่า
งี้เบ็ดเบ็ดที่ใส่นี่ควรเป็นเบอร์ไหนเบอร์สิบเจ็ดสิบแปดเลยไหม
เบอร์ไล่จะระเบอร์สิบสามครับ
โอเค
สิบสามสิบสี่สิบห้าครับสามเบอร์นี้ แล้วเราต้องดูปลาใหญ่หรือว่าปลาไซส์สองโลก็สิบสามสิบสองก็พอ
ไล่ขึ้น ครับ
ปลาไซส์สองโลก็สิบสองก็พอถ้าสามโลขึ้นไปก็สิบสาม
อืม
ถ้าห้าโลขึ้นไปก็สิบสี่ประมาณนี้ เพราะว่า ปากปลาเนี่ยมันจะแข็งกว่าเดิมแข็งกว่าตัวเล็กๆเอ่อ
ครับ
แล้วก็ปลายมันก็จะยาวกว่า นะครับ อันนี้ก็แค่นี้เองมันไม่มีอะไรมากครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ได้มองข้ามไปตรงนี้
น่ากินเลยนะ
อ่าตอนนี้เรา
ต่อไปก็
ตอนนี้เราร้อยนะเราจะมาร้อยนะครับ กระแทงเข็มไปตรงกลางนี่แหละครับ จัดให้เป็นระเบียบนิดนึง เอาความสวยงามครับ
ปลากินไม่กินเรื่องของมัน
และแต่ปลาฮะ
อืม
จะให้ดีก็สังขยา ปลาไม่กินคนก็กิน หรือไม่ก็น้ำแดงหรือว่านมอะไรก็ติดติดมาปลาไม่กินเราก็นั่งกิน นะครับ
โอ้
มันจะไม่มีอะไรมากมายแล้วครับ
น่ากินเลยทีนี้
ก็แค่นี้เองนะครับ
อืม สวยงาม
งามครับ
โอเคครับผม
แล้วก็เอ่อเดี๋ยวต่อเลยครับ
อ่ะ
ตัวนี้นะครับ
ไปไงต่อ
หัวเชื้อลุงเจียวนะครับ
นั่น
ถ้าเรายังไม่ตีเราก็ ลินไม่ได้ครับเอาเอาฝาลินเลย
<laughs> ลินลิน
อ่าลินนิดเดียวนะครับ
อ่ะลินใส่ฝาอ่ะ
อ่าแค่นี้นะครับ
อันนี้
เราไม่ต้องไม่ต้องไปจุ่มนะฮะจุ่ม
อ่า อันนี้อันนี้สไตล์น้าเล็กนะครับนะ
อ่า
บางคนผมไม่รู้นะว่าใช้ยังไงเนาะ
จุ่ม จุ่ม จุ่มอ่าจุ่มแล้วเปลืองนะครับ
อ่าอ๋อลาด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 
นี่ครับ สองข้างนะครับ นี่ครับ
อืม
คือให้ทั่วแค่นี้ แค่นี้แล้วเราก็บีบนิดหน่อยฮะ
ครับ
แค่นี้เองครับ
อ๋อ
ที่มันติดมือเนี่ย
งานจะเข้าแล้วทีเนี้ย
เนี่ยแค่นี้
อย่าไปกำลอกเลยนะเนี่ย
นะฮะ เห็นไหมมันจะเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
อ่า อ๋อมันจะดูดเข้าไป
มันมันจะมันจะดูดเข้าไปในเนื้อขนมปังนะครับ
อืม
ตีพอเวลาตีไปแล้วเนี่ย
ครับ
อ่าถ้าเรา ไม่ไม่กำ ก็คือมันจะอยู่แต่ด้านนอก
ครับอ๋อ
นะครับ
มันไม่เข้าในเนื้อเนาะ
พอตีลงน้ำปุ๊บไอ้ที่ด้านนอกเนี่ยมันก็จะหมดเหลือแต่ขนมปังแต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเรา
อื ม อันนี้คือดูดดูดเข้าไปในเนื้อเลย
อ่ามันจะดูดเข้าไปเองนะครับ
อ่า นี่
ที่เทมาเมื่อกี้เนี่ยไม่ถึงครึ่งฝานะครับยังอยู่นิดหน่อยนะ
ครับนี่ ครับผม
เทกลับเลยครับ
อืม ทีนี้ก็ไปร้อย
อ่า
ตีได้เลยเนาะ
แล้วก็ร้อยได้เลยตีได้เลยครับ ไม่มีอะไรมากครับ
ครับ อย่าลืมไปล้างมือนะครับเนี่ย
อันนี้ฝากไว้แค่นี้
อ่า
ถ้าขี้เกียจไปล้างก็เสยหัว
<laughs> โอเคครับอ่าขอขอบคุณมากครับเทคนิคดีๆจากน้าเล็กครับผม
ทรงผม ทรง อันนี้มันเหนียวดีนะทรงทรงผมจะไม่ตก
<laughs> โอ้ นี่ต้องพกกระติกส่วนตัวเลย
อ๋อไว้ล้างมือล้างมือ
อ๋อ
ไม่งั้นน่ะเวลาวัดปลาแล้วหน้าลอกเหนียวชิบหายเลย
โอเคครับ ขอบคุณมากครับน้าเล็กครับ
ครับผม
ยอดเลย นี่น้าเล็กรังสิตครับ ใครตกปลาสวายไม่ได้นะครับนะ นี่เลยมามาปรึกษานะครับ แกให้คำปรึกษาฟรีสอนฟรีนะครับ นะ ยอดแล้ว